สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็น หก ล้อยี่ห้อ Hino รุ่น Mega FC หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเทอร์โบอินเตอร์ครับ Euro ทู ปี ห้าสิบ รถห้างแท้เดิมๆครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์ครับ พวงมาลัย power ระบบเบรกจิฟฟี่ กระบะบรรทุกช่วงยาว ห้าเมตรห้าสิบ กว้าง สองเมตรสามสิบ มีข้างเสริมเรียบร้อยครับ ช่วงล่างดียางสวยครับ ช่วงล่างใหญ่ คัสซีใหญ่เต็มตลอดเส้น รถขับดีวิ่งดีวิ่งทางไกลได้สบายครับ เอกสารเล่มทะเบียน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหา หก ล้อกลาง HINO Mega ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ